ชง C-Care นะคะ นี่เราก็กางของออกมาเลยพอดีว่าเพิ่งลงมาจากเครื่องแล้ว landing แล้วก็เอา C-Care มาด้วยเลยแล้ววิธีก็คืออย่างนี้เลยนะทุกคน นี่เอาขวดน้ำการบินไทยมา นี่แล้วก็เทใส่อย่างนี้เลย ใส่ไปเลยนะคะ มาเมืองหนาวก็กินจุกๆ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ shake เลยอย่างนี้ง่ายเลย แล้วก็วิตามินซีอย่าได้ขาด นี่อย่ากินเลย วิตามินซีจะมาแบบเมืองหิมะใช่ไหมมาสวิตแล้วก็ฝรั่งเศสเดี๋ยวจะมาเที่ยว Christmas market กันนะคะ จัดไปเลยสองเม็ดกินเลย นี่เรียบร้อยแล้ว shake เรียบร้อย กินเลยบำรุงผิวแล้วก็ไม่เป็นหวัดด้วย ดูสิ ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เย้ขอบคุณ C-Care เลยนี่พกมาเป็นถุงอย่างนี้เลย แล้วก็เอามาอีกแล้วเนี่ยทุกคนจริงๆจะเอามาโพรไบโอติกมาด้วยนะ ติดมาเต็มเลย ติดมาเต็มเลย คอลลาเจนก็เอามาอีก <laughs>
Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you.